คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ LuvVoice แปลงอักษรให้เป็นเสียงพูดออนไลน์ฟรี ไม่จำกัดคำเป็นเสียงพูดมากกว่า เจ็ดสิบ ภาษา สองร้อย เสียงนะครับ
ดีครับ มาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊ก ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาเก้าโมง
สวัสดีครับมาพบกับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกา เวลาดีที่จะมาพบกับเทคโนโลยีสารสนเทศที่ง่ายๆ เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลากับช่องห้องเรียนครูติ๊กนะครับ คลิปนี้ครูติ๊กก็อยากจะขอแนะนำ LuvVoice แปลงอักษรให้เป็นเสียงพูดออนไลน์ฟรี ไม่จำกัดคำเป็นเสียงพูดมากกว่า เจ็ดสิบ ภาษา สองร้อย เสียงนะครับ มากเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการมองหาเครื่องมือที่อยากจะช่วยในการให้เสียง แต่ว่าไม่อยากจะ พากเองหรือพูดเองนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปให้มาพูดแทนเรานั่นเองนะครับ ที่สำคัญใช้งานฟรีนะครับ จะมีวิธีการอย่างไรเราไปติดตามรับชมกันครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากไว้ ถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตามทั้ง ห้า ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับ แล้วไปพบกับการแนะนำ LuvVoice แปลงอักษรให้เป็นเสียงพูดออนไลน์กันได้เลยครับ ครับ มาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มแรกเราก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับ ในช่องค้นหาตรงนี้นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า LuvVoice เข้าไปนะครับอ่านะครับ L U V V O I C E นะครับ LuvVoice ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับอ่าปรับทั้งหมดก่อนนี่นะครับอ่าไอคอนก็จะเป็นประมาณนี้เราเปิดให้ดูนะครับนี่ตรงนี้นะครับนี่อ่าโลโก้จะเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมาพบกับหน้าต่างที่เขียนว่า LuvVoice ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ปรับภาษาก่อนมีภาษาไทยนี่ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเลยเห็นนะครับในเว็บ LuvVoice เนี่ยนะครับ ก็คือเขาบอกว่าฟรีแปลงข้อความเป็นเสียงพูดนะครับ มากกว่า สองร้อย เสียงและ เจ็ดสิบ ภาษานะครับ LuvVoice เนี่ยเป็นเครื่องมือช่วยแปลงข้อความนะครับ ให้เป็นเสียงพูดนะครับ ที ที ไอ เอส นะครับออนไลน์แบบฟรีนะครับ แปลงข้อความของเราเนี่ยให้เป็นเสียงพูดได้เป็นธรรมชาตินะครับ เรามีเสียง เอ ไอ ที่หลากหลายนะครับ ป้อนข้อความของเรานะครับเลือกเสียงแล้วก็ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม ไปใช้งานแบบโดยตรงเลยนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะ สร้างงานหรือ บางคนนะครับ หรือนักเรียนเนี่ยนะครับ ต้องการอยากจะ มีคลิปสำหรับอ่านหนังสือนะครับ ไม่อยากอ่านเองนะครับ เราก็ก๊อปข้อความที่อยู่ในหนังสือนะครับ พิมพ์ลงไปในพร้อมตรงนี้นะครับ นี่พิมพ์ตรงพร้อมตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กดแปลงเสียงซะ ก็จะทำให้ เรานั้นนะครับมีคลิปเสียง เป็นข้อความไว้อ่านไว้ทบทวนได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ เป็นเว็บไซต์ เอ ไอ ดีๆ ที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือ LuvVoice นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ เราไปดูราคาก่อน สมมุติว่ามีคนใช้แล้วติดใจก็คลิกไปดูที่ราคาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แปลงข้อความนะครับก็จะถ้าฟรีเนี่ยนะครับก็จะได้ หนึ่งหมื่น ตัวอักษรต่อเดือนนะครับนี่ นะครับหรือ สองร้อย บวกนะครับในเสียง เจ็ดสิบ ภาษานะครับ สามารถปรับอัตราการพูดและระดับเสียงได้ สามารถดาวน์โหลดเป็นรูปแบบ เอ็ม พี สาม ได้นะครับ ไฟล์เนี่ยถูกเก็บไว้เป็นระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็คือแบบเริ่มต้นนะครับ คือฟรีนั่นเองนะครับ ถ้าเราใช้งานดีแล้วถูกใจก็สามารถเลื่อนขึ้นมาสมัครเป็นแบบมืออาชีพนะครับ ก็จะ ราคาต่อเดือนนะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้า เหรียญต่อเดือนนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าต่อปีก็จะถูกลงหน่อยเหลือ สิบแปด เหรียญต่อเดือนนั่นเองเฉลี่ยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นราคาที่จะต้องจ่ายเมื่อเราใช้งานติดใจหรือถูกใจแล้วนะครับ แต่ถ้าเรา ใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ เราก็จะได้ข้อความที่ หนึ่งหมื่น ตัวอักษรต่อเดือนนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเพียงพอนะครับ เราก็ย้อนกลับมาหน้าแรกกันนะครับ นี่ ทีนี้เขาบอกว่า เข้าสู่ ระบบเพื่อรับ ประเดิมก่อนนะครับ เพิ่มเติมอีก สามพัน นี่ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่เราก็สามารถเป็นไงครับ สมัครสมาชิกตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือเข้าสู่ระบบก็คลิกตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกเข้าแบบ บัญชีของ Google หรือจะมีอีเมลขององค์กรก็ป้อนตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้ถ้าเรามี Gmail อยู่แล้วนะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ที่ Gmail ตรงนี้เลือกบัญชีที่ต้องการอยากจะสมัครสมาชิก นะครับ จากนั้นก็กดดำเนินการต่อนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ เราก็จะได้มาเพิ่มมาอีก สามพัน เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ อ่าทีนี้สังเกตตัวอักษรตัวนี้เราจะมีเท่าไหร่ครับ สองหมื่น เลยเห็นไหมครับ สองหมื่น ตัวอักษรนะจากปกติเราได้ หนึ่งหมื่น นะครับ เราได้มาเพิ่มอีก สามพัน นะครับ ก็รวมกันเป็น สองหมื่น นะตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการอยากจะปิดตัวนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ นี่นี่ครับก็จะมีประมาณนี้ นะครับ อ่าทีนี้เราเลื่อนลงมาดูข้างล่างบ้างมีอะไรนะครับ ก็จะมีอ่าภาษาไทยนะครับ มีชื่อนะครับอ่า เป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายนี่นะครับ มีให้เลือกนะครับ มีให้เลือก อันนี้ก็เป็นพิมพ์วดีนะครับ เป็นชื่อผู้หญิงนะครับอ่านิวัฒน์อย่างเงี้ยนะครับ อ่ามาลิอะไรพวกนี้มีเยอะแยะให้เราเลือกนะครับ อันนี้เป็นเสียงภาษาไทยนะครับอ่าถ้าเสียงต่างประเทศเราก็เลือกสามารถเลือกได้นี่นะครับ มีประมาณนี้เยอะแยะเลยนะครับ ภาษาที่ต้องใช้นี่นะครับ อ่า จากนั้นนะครับเราก็ลงมาดูคุณสมบัติต่างๆของตัวโปรแกรมนะครับ เป็นเสียง เอ ไอ จริงนะครับ ที่สร้างขึ้นด้วยกระบวนการเรียนรู้เชิงลึกนั่นเองนะครับ อันนี้เขาก็เป็นคำอธิบายต่างๆนะครับ ภาษาที่ใช้ก็อย่างที่บอกนะครับจำนวนมากกว่า สองร้อย เสียง เจ็ดสิบ ภาษานะครับ แปลงข้อความได้เป็นเสียงได้อย่างง่ายๆนะครับไฟล์เป็นเสียงนะครับรองรับในรูปแบบของ พี ดี เอฟ ก็รองรับนะครับ หรือเป็นไฟล์ text ก็ได้นะครับ นะขีดจำกัดนะครับ อ่าสองตัวอักษรขยายได้ถึง สองหมื่น ตัวอักษร ในครั้งเดียวนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็ลองมาใช้ดูนะครับนี่รองรับอย่างที่บอกนะครับอ่าทีนี้เราเริ่มมาเริ่มใช้กันดูนะครับ อ่าสมมุติว่าผมอ่าไปเจอบทความใน อ่า เว็บไซต์แล้วเป็นข้อความข่าวประมาณนี้นะครับผมก็เอาของผมมาแล้วกันนะครับผมก็ก๊อปมาวางงี้เลยนะครับนี่สมมติเอาแค่นี้กด คอนโทรล ซี คือคัดลอกข้อความนะครับ จากนั้นผมก็จะมาใส่ในช่องนี้ครับนะใส่ในช่องนี้ก็กด คอนโทรล วี ลงไป อ่าเนี่ยประมาณนี้ครับถ้าแบบนี้เนี่ยครับอ่าเราก็กดขึ้นไปงี้ก็ได้นะครับนี่นี่นะครับ นี่นะครับ อ่าอันนี้เราใส่ข้อความเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะใช้ไปเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดตัวอักษรนั่นเองนะครับอ่าพวกเว้นวงเว้นวรรคเนี่ยเขานับหมดนะครับเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเว้นวรรคมากนะครับนี่ก็จะทำให้อ่าตัวอักษรนั้นลดน้อยลงนั่นเองนะครับเนี่ยครับใส่เข้ามาแล้วนะครับก็คือเป็นอ่าข้อความที่ผมเอามาใส่ไม่ในพร้อมตรงนี้นะครับ อ่าจากนั้นนะครับเราก็มาตรงนี้เลยนะครับมาเลือกเป็นภาษาไทยหรือจะเป็นภาษาอื่นก็คลิกดูได้ตรงนี้นะครับอ่าสมมติผมเลือกภาษาไทย อ่า อันนี้ก็เป็นพิมพ์วดีเป็นผู้หญิงนะครับสมมติผมเลือกเป็นเสียงผู้ชายก็เป็นนิวัฒน์นี่ตรงนี้นะครับ จากนั้นมาดูตรงฟันเฟืองตรงนี้คลิกมานะครับ ไอ้ส่วนนี้นะครับสามารถปรับการตั้งค่าของเสียงเบื้องต้นได้นะครับอ่าเราต้องการแบบไหนเสียงสูงต่ำหรือเสียงระดับเสียงแบบไหนก็สามารถปรับได้นะครับ อ่าเราก็ปรับเป็นเสียงจะได้เป็นเสียงโทนเป็นตามที่เราต้องการนะครับอันนี้ผมว่าเป็นโทนต่ำระดับเสียงอยู่ที่บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าสมมติอ่าระดับเสียงสูงต่ำผมเลือกเป็นทางลบนะครับเอาเสียงต่ำๆหน่อยก็ได้ นะครับจากนั้นก็อ่าก็คลิกบันทึกการตั้งค่านะครับก็คลิกเข้าไปนี่นะครับตอนนี้เราบันทึกนิวัฒน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือถ้าใครไม่ต้องการอยากให้บันทึกก็ คลิกเข้าไปใหม่เลือกคำว่า reset เริ่มการตั้งค่าเริ่มนะครับประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดสร้างเลยครับคลิกสร้างเลยนะครับ อ่านะครับพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถเปิดฟังเสียงที่ตรงตรงนี้ได้นะครับนี่ผมก็เปิดฟังเสียงนี้นะครับ
ช่องห้องเรียนครูติ๊กคือเป็นห้องแห่งการแบ่งปัน แชร์ความรู้และความคิดใหม่ๆ ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้และการแบ่งปัน เป็นไปตามกระบวนการทางสังคมที่เกื้อหนุนส่งเสริมให้บุคคล หรือสมาชิก ในห้องเรียนครูติ๊ก และในสังคมเกิดการเรียนรู้โดยผ่าน
นี่นะครับ ตัวอย่างหนึ่งนี่ก็คือฟังเสียงดูนะครับนี่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ตรงนี้นะครับ ส่วนจุดสามจุดนี้เอาไว้สำหรับ เร่งความเร็วในการเล่นหรือจะเป็นการดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้นะครับหรือเราอยากจะเอาไปใช้งานก็คลิกดาวน์โหลดปุ่มสีม่วงตัวนี้ก็สามารถคลิกเอาไปใช้งานได้นะครับนี่ก็คลิกอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปตั้งว่าเราต้องการเสียงไว้ที่ตรงไหนนะครับสมมติผมเอาไว้ที่เดสก์ท็อปแล้วกันนะครับ ตั้งชื่อเสียงใหม่แล้วก็เป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่านี่นะครับหนึ่งหนึ่งก็ได้นี่นะครับจากนั้นก็กดเซฟเลยนะครับ นี่เพียงเท่านี้เองนะครับเสียงก็จะมา ออยู่ในคอมพิวเตอร์เราแล้วนะครับขนาดก็ไม่ได้ใหญ่นะครับเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม นะครับขนาดก็อยู่ที่สามร้อย หกกิโลไบต์เท่านั้นเองนะครับ เราก็ไปดูซิว่าอยู่ที่ไหนนะครับนี่เดี๋ยวไปเปิดก่อนนะครับ นี่เสียงก็มาแล้วอยู่ตรงนี้นะครับนี่ผมดึงไว้ตรงกลางนี่เลยนะครับ อ่านี่นะครับเราก็สามารถเปิดทดสอบได้นี่นะครับ คลิกเข้าไป
ช่องห้องเรียนครูติ๊กคือเป็นห้องแห่งการแบ่งปัน แชร์ความรู้และความคิดใหม่ๆ ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้และการแบ่งปัน เป็นไปตามกระบวนการทางสังคมที่เกื้อหนุนส่งเสริมให้บุคคล หรือสมาชิก ในห้องเรียนครูติ๊ก และในสังคมเกิดการเรียนรู้โดยผ่านสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ แหล่ง
นี่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเสียงที่เราได้มาจากการพิมพ์ข้อความเข้าไปนั่นเองนะครับพิมพ์ข้อความเข้าไปตรงนี้นะครับนี่ นะครับเห็นไหมครับไม่ยากเลยเป็นเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็เป็น เอ ไอ ที่ อ่าไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับแปลเป็นตรงๆแล้วก็สามารถเซฟเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม มาใช้งานได้เลยนะครับอ่านะครับมาดูตัวอย่างต่อมาสมมุติว่าอ่าเราจะพิมพ์เข้าไปก็ได้นะครับอย่างเช่นผมจะพิมพ์เข้าไปข้อความนะครับนี่ผมพิมพ์เข้าไปประมาณนี้นะครับ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์นะครับ Artificial Intelligence ตรงนี้นะครับอ่าทีนี้ผมต้องการอยากจะเป็นเสียงผู้หญิงบ้างก็สามารถทำได้นะครับอ่าเราก็ไปเลือกคำว่า อ่าพิมพ์วดีลองดูนะครับลองพิมพ์วดีนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าปรับไหมเราไม่ปรับนะครับเป็นค่าเริ่มต้นเลยนะครับลองดูนะครับ นี่ก็กดสร้างเลยนะครับเห็นไหมครับไม่ยาก อ่าตอนนี้เราก็จะใช้ไป อ่าสามร้อยสี่สิบหกตัวอักษรนะครับนี่จาก สองหมื่น นะครับอ่าทีนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ อ่าลองมาเปิดฟังดูจะเป็นเสียงประมาณนี้ครับ
เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence คือความสามารถของเครื่องจักรหรือระบบคอมพิวเตอร์ในการเลียนแบบสติปัญญาของมนุษย์
นี่ก็ประมาณนี้นะครับอ่าก็ถือว่าอ่าเนียนทีเดียวนะครับเสียงก็เหมือนเราพากเข้าไปเองนะครับแต่ว่าเป็นเสียง เอ ไอ นะครับเป็นเสียง สมมุติขึ้นของคุณพิมวดีนะครับประมาณนี้นะครับก็เช่นเดียวกันถ้าต้องการอยากจะใช้งานก็ กดปุ่มสีม่วงที่คำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็ไปตั้งชื่อนะครับตามที่เราต้องการนะครับ เอาไว้ที่ไหนที่เดสก์ท็อปนะครับก็จะเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม เห็นไหมครับจากนั้นก็กดเซฟเลยนะครับเพียงเท่านี้เองก็เป็น เว็บไซต์ เอ ไอ ดีๆ เว็บหนึ่งนะครับที่จะคอยให้เราคอยช่วยเราในการแปลงข้อความเป็นเสียงพูด อยากให้มาลองใช้งานกันดูครับ ครับและนั่นก็เป็นการแนะนำ LuvVoice แปลงอักษรนะครับให้เป็นเสียงพูดออนไลน์ฟรีไม่จำกัดคำเป็นเสียงพูดมากกว่า สองร้อย เสียงนะครับมากกว่า สองร้อย เสียงแล้วก็ เจ็ดสิบ ภาษาด้วยนะครับลองไปใช้งานกันดูนะครับ พูดได้เลยว่าดีมากนะครับสำหรับการใช้งานของ LuvVoice นะครับแล้วก็ LuvVoice เนี่ยนะครับสามารถอ่านคำได้ถูกต้องนะครับ ตัวฟรีเนี่ยก็สามารถใช้พอสมควรนะครับได้ถึง สองหมื่น ตัวอักษรด้วยซ้ำนะครับต่อเดือนนะครับแต่ถ้าอยากจะอัปเกรดนะครับฟังก์ชันต่างๆก็เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับก็ลองมาใช้งานกันดูสำหรับ LuvVoice นะครับซึ่งเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่จะเอาไว้ช่วยเราในการพากย์เสียงนั่นเองนะครับก็ฝากไว้สำหรับ LuvVoice นะครับก่อนจากกันถ้าชอบคลิปนี้ชอบแนวทางของช่องนี้นะครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามทั้ง ห้า ช่องทางของห้องเรียนครูติ๊กนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เข้าใจได้ ทุกที่ ทุกเวลา แค่เปิดช่องห้องเรียนครูติ๊กมา จะพบว่ามีความรู้รออยู่